สวัสดีค่ะ มาทำคณิตวันละข้อกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลย จากรูปกำหนดให้พื้นที่รวมทั้งหมดของวงกลมคือ 3,696 ทั้งหมดของวงกลมเดี๋ยวเราไฮไลท์ไว้ก่อนนะคะ ทั้งหมดของวงกลม ก็คือมันก็จะเป็น ตรง นี้ทั้งหมดเลยนะคะ วงกลมทั้งหมดเลย คือ 3,696 ตารางหน่วย จงหาความยาวของเส้นเชื่อมที่เป็น SMT ก็จะเป็นเส้นนี้ เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้นะคะ เมื่อจุดในภาพคือจุดศูนย์กลางของวงกลมแต่ละวง ก็คืออันนี้นะคะ จะเป็นจุดศูนย์กลางของแต่ละภาพนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางของแต่ละวงกลมนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปคิดกันก่อนเลย ทั้งหมดมันมีกี่ลูกก่อน แถวนี้มัน3แถวนี้อะไร 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็1 5 12เดี๋ยวเรานับดูอีกทีนึงนะ อันนี้เท่าไหร่นะ เอ้ย24ไหมอ่ะ1 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหม มันก็จะเป็น24เนาะ โอเค ทีนี้เราก็นำ เท่าไหร่3 6 9 6เดี๋ยวเราเขียนดีแป๊บนึง ลบก่อน3696โอเค เขียนไว้ตรงนี้นะ3696หารด้วย24นะคะ เราจะใช้แม่2ตัดก่อนเนาะ ก็จะกลายเป็น12นะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น18นะคะ แล้วก็จะไปเป็น4นะคะ ก็16ก็กลายเป็น8เนาะ ใช้2ตัดอีกทีหนึ่งเนาะ6นะคะ อันนี้ก็จะเป็น9 2 4ตัดได้อีกนะคะ ก็เป็น3เผื่อใครไม่เข้าใจก็จะใช้แม่2ไปก่อนนะคะ6แล้วก็2ทีนี้มันก็จะเหลือเป็น4 6 2หารด้วย3นะคะ ก็ตัดกันได้ไหมดูก่อน อันนี้ก็ได้เนาะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ อันนี้นะคะได้เป็น1แล้วก็46เป็น5เท่ากับ154โอเค154มันจะตัดเยอะไปหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงเราขอเขียนใหม่ก่อน ให้มันเรียบร้อย เท่ากับ154เนาะ โอเค154เสร็จแล้วเนี่ยเขากำหนดให้พายเท่ากับ2207เนาะ แล้วก็มาเขียนตรงนี้เลย แป๊บนึงนะโอเค อันนี้ก็จะเป็น22ส่วน7คูณเท่าไหร่ ยังไม่รู้ก็จะให้เป็น r คูณ r จะเท่ากับ154 154เนี่ย154เดี๋ยวตรงนี้เผื่อไม่เข้าใจตรงนี้อ่ะ คือวงกลม1วง ตรงนี้ วงกลม1วงนะ ตรงนี้คือ1วงกลม1วงเท่ากับ154เสร็จปุ๊บ r คูณ r เท่ากับ154คูณ7หาร22ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้7ถูกต้องไหมเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนสีก่อน ก็จะได้เป็นเท่าไหร่7 7คูณ7เพราะฉะนั้นรู้เลยมันเท่ากับ49ใช่ไหมมันก็คือ7คูณ7เพราะฉะนั้น r เท่ากับ7นะคะทีนี้เราคิดได้ยัง แป๊บนึง อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเส้นเนี้ยมันคือรัศมีกับรัศมีถูกต้องไหมมันรวมกันอ่ะมันก็จะได้เป็น14ถูกต้องไหมก็เขียน14ลงไปเลยอันนี้ก็จะได้14แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางยาวลงมาแบบนี้นะ อันนี้ก็14 14แล้วก็14เดี๋ยวเราค่อยมาคิดกัน เดี๋ยวเราเขียนให้หมดก่อนเลยอันนี้ก็จะเป็น14ถูกต้องไหม14 14อันนี้14นะ อย่าลืมดูด้วยตรงนี้14 14 14นะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวเผื่องง14กับ14ได้กันเป็น28แป๊บนึงนะ28ตรงนี้ คือ14กับ14ก็จะได้เท่ากับ28นะโอเค คิดตัวไหนก่อนก็คิด s ก่อนนะ14บวก14แป๊บนึงนะ14บวก14 28 28บวก28ได้เท่าไหร่เอ่ย56ถูกต้องไหม56บวกกับ14ก็ได้เป็น70นะ เดี๋ยวดูไว้ด้วย70แป๊บนึง ได้เป็น70ถูกต้องไหมโอเคถูกต้องนะ ต่อไป อันนี้ได้เป็น14 14 28 28กับ14กับ14 28บวก28 ได้เป็น56 56เดี๋ยวเราเขียนไว้ดีกว่าเนาะเผื่อทดผิดอะไรอย่างนี้56บวกกับเมื่อกี้เราเอาตัวไหนไปแล้วนะ ตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้ได้กับ56ถูกต้องไหมทีนี้เราเหลือตัวนี้กับตัวนี้28บวกกับ28แล้วก็บวกกับอีก14 28บวก14ได้เท่าไหร่เอ่ย28บวก14ได้เท่าไหร่ ได้42ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม24บวก10 28บวก14ได้เท่ากับ42โอเคไหม เท่ากับ98โอเค เท่ากับ98ต่อไปตัว T ง่ายเลย ตอบเท่าไหร่เอ่ย56ถูกต้องไหม56นะตัวนี้ง่ายสุดนะเพราะว่าบวกกันมาให้แล้วตั้งแต่แรกนะคะ56ทีนี้เขาถามว่า จงหาความยาวของเส้นเชื่อมที่เป็นอักษร SMT เส้นเชื่อม จงหาความยาวนะคะแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันก็จะได้เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราลงมาเขียนตรงนี้นะ เอา70บวก98บวก56ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เท่ากับ ชึบ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเนี้ย เราเขียนมีสวยเลย เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันตัวนี้เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย168เดี๋ยวเราเขียนไว้ข้างบนก่อนนะ168 168บวก168บวก56ได้เท่าไหร่ เท่ากับ4ทด1 11 2ทด1กลายเป็น2 2 4นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ต่อ2 2 4โอเค สำหรับวันนี้เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ